ค่ะ กราบสวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางของแม่ไลนะคะพี่น้อง แม่ไลงวดหว่างหนึ่งหั้นกะเข้าสามตัวตรงๆ เลยค่ะพี่น้อง สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ นะคะพี่น้อง 898 ไหมค่ะพี่น้อง แอดสงกรานต์ตีให้แม่ไลนะคะพี่น้อง เข้าสามตัวตรงๆ ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แม่เด้อค่ะ ผู้ใดถืกนำแม่นะคะ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 แม่ไลฝันดีแล้ว หลังจากซื้อเลขตัวนี้ไว้ จะเป็นตัวใดนั่น เฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีแม่ไลนะคะ เลขเข้าสามตัวตรงๆ แม่เอ้ย สะออนพี่น้อง มีผู้ถืกนำแม่บ่ค่ะ เบิ่งแน่ 898 แม่ค่ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเอาค่ะ บ่หลายโตพี่น้องเอ้ย แม่ไลฝันแม่นค่ะ แต่ว่าผู้ตีก็แม่นแม่สงกรานต์นี่ล่ะค่ะ ตี แต่ว่าแม่ไลเป็นผู้ฝัน ฝันคิวคักค่ะพี่น้อง ฝันคิว ฝันแม่นคักค่ะ
สามตัวตรง
สามตัวตรง แม่ฝันว่าได้ปลากระป๋องเนาะ
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องเฮา
ว่าหลานสาวเอามาให้ หลานสาวมาให้ โอ้ย สูๆ ก็จะเอาอันปุ้มปุ้ยเนี่ยมาให้อันยายจะเป็นหยัง ก็ได้ว่ากันอยู่เนาะ อย่าเอาตั้งแต่ปลากระป๋องอันแม่ครัวมาให้กูบ่ เอาปุ้มปุ้ยมาให้กูนำได้บ่ ก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยหอบเอาดิ กวาดเอาเนาะ
บัดใดแท้ เลขเพิ่นให้ตีเอา
เลขให้ตีเอา
เออ แต่ว่าเลขตีบัดนี้ แอดก็เลยสิเว้าอยู่ดอกพี่น้อง แอดเป็นผู้ตีให้
แอดเป็นผู้ตี
<laughs> ก็
ก็ใส่เลยกันพังเนาะ
เออ ก็เลยอยากย่องเจ้าของแหม
ตีเข้าหมดแม่
เออ แต่ว่าผู้ฝันเป็นผู้คิวน่ะคือแม่ไล ประกอบกันนะคะ ก็ตีซอยกันนั่นล่ะค่ะ
ออกหัวคิดซอยกันเลยเนาะ
ก็ออกหัวคิดซอยกัน ก็เรียกว่าตีเข้าตั้งว่าสามโต โอ้ย ผู้ใดถืกนำแม่กะดีใจ หรือว่าอยากให้ค่าน้ำชากาแฟกะทักแอดมาได้เด้อค่ะ
เออ ทักแอดมา มื้อนี้จะตัวเนาะ
ให้เบอร์โทรขึ้นอยู่ดอกค่ะ เบอร์โทรขึ้นให้นำอยู่นะคะ พี่น้อง แม่ไลกะอยู่กับช่องมาโดนคักแล้วค่ะพี่น้อง
ปีกว่าเลย
มาเป็นปีกว่าๆ แล้วนะคะ
ก็เข้าดุเด้นะ
เข้าดุ
ก็เข้าดุเด้ของยาย
ยามบ่เข้ากะอย่าสว่ากัน
ก็เข้า
มันก็บาเทื่อละงวดสองงวด
บาเทื่อละงวดหนึ่งเนาะ
มันก็มาเข้าอีก
งวดว่าหันก็เข้า งวดก่อนก็เข้า
จ้ะ
มันก็จะเข้าอยากเลียนกันเนาะ
ค่ะ ก็เลยเว้านี่ล่ะค่ะ ขอให้มีกำลังใจเนาะแม่
แม่น
คัน มีกำลังแรงใจขึ้นอยู่ดี คันเพิ่นให้กำลังแรงใจเฮาเนาะ เอาก็ขอเว้าหลายแหน่จักหน่อยนะคะ พี่น้อง คืองวดนี้นี่
งวดนี้แม่ก็ฝันแล้ว
แม่มีความฝัน
ฝันแล้ว
เอา 16 พฤศจิกายน
16 พฤศจิกา
68 เนาะ เอาสอนความฝันให้เพิ่นฟังแม่
ฝันว่ายายนี่กับพี่สาวใหญ่นั่นอุ้มหลานมา อุ้มหลานมาเล่นอยู่นี่ล่ะ
แม่ไหมแม่นบ่
แม่ไหม แม่ไผนี่เอาหลานมาเล่น
จ้ะ
กะอันหลานสาวมันเป็นหลานสาวยายไผผู้ใหญ่พุ่น เอามาเล่น บัดนี้ก็เลยเอามาเล่นอยู่ฮ้าน ฮ้านอยู่ข้างเฮือนนี่ล่ะนี่
ค่ะ
บัดนี้คนน้อยอันพัดก็นั่งเป็นอะไรใหญ่เติบไปแล้วพัดตกลง ตกลงปอง ตกลงปองเนี่ย มีโงนหินซ้ำนี่ล่ะ หัวแล้วก็เลยไปถืกโงนหิน ถืกโงนหิน หัวเลยแตก
ค่ะ
เอ๊ะ ยายไหม ว่าซั่น บอกยายนี่ลงไปเอา ยายไหม หลานอันตกอันปองปองแล้วไปถืกอันโงนหินแล้วว่าหัวแตก ก็เลยหัวแตกหมุนหมุนมึงหึงอยู่ข้างนี้น่ะ กระหมองนี่เป็นนั่นนี่แหละ กระหมองตอด แม่ เห็นฮอดกระหมอง
เห็นฮอดกระหมอง
เด้อ เห็นฮอดกระหมองได้ยายไหม ว่าซั่น เอาขึ้นมานี่ยายนี่ก็เลยเอามาพาดใส่บ่า ยายนี่ก็เลยเอาคนน้อยมาพาดใส่บ่า ก็ใหญ่เติบแล้วว่านั่งเป็นแล้ว
ค่ะ
โอ้ย เฮ็ดจังใดนี่ พ่อแม่มันสิเฮ็ดจังใด คันเฮาอะรักษาหลานบ่คุ้มนี่ ก็เลยสูนนี่ ก็เลยสูนให้กัน
ค่ะ
อันสูนให้ว่าหลานตกปองอะนะ เอาขึ้นได้อยู่ อันมื้อเลขออกนี่นี่ คืนเลขออกแล้ว มานอนกลางคืน
โอ้ ฝันต่องวดเลย
ฝันต่องวด ฝันแนวนี้แหละ เพราะฝันจังซี่แหละ เด็กน้อยก็เลยเอา ยายนี่ก็เลยเอามา
มาพาดใส่บ่า
โอ้ย ยายไหมพุ่นน่ะหัวแตก ยายนี่ก็เลยเบิ่งอยู่หัวเนาะ ม่นมึงกึ่งอยู่หัว กระหมองนี่ตอดนุกนุก เห็นฮอดกระหมองนี่ยายไหม ว่าซั่น
กระหมองตอดมุก
เห็นอันมันหัวแตกกัน เลือดแดงไหลออกมา เป็นอันม่นมึงกึ่งอยู่เนาะ อยู่วังนี่ วังโนน
เห็นเป็นม่นเลย
เออ เห็นม่นมึงกึ่งอยู่นี่ ยายก็ตี 50 นี่หว่า
เออ มันเห็นม่นเนาะ หัว
มันม่นแม่ หัวแม่ หัว 5 หัว 6 06 ก็ได้ 05 ก็ได้ดิ
แม่น
เด็กน้อยก็ 1 105 ก็เป็นได้ดิ แม่นติ
แม่น กระหมองนำ
กระหมอง
เอาเก้านำ
เอาเก้าบ่
จ้ะ
หัว 5 หัว 6 เด้อ
เขาว่าศูนย์มาเต็มประตู
หัว 5 หัว 6 ก็แม่น
มานี่ยายนั่นก็เลยมาใส่ปัน
ศูนย์
เอื้อยพัง
056
ยายแต่ก็เลยว่า พี่นาง เจ้าได้เลขอัน 50 เนาะ ว่าเด็กน้อยตกลงเทยโงนหินนี่ โงนหินก็ศูนย์เลยดีเนาะ
ค่ะ
มานี่ก็เลยว่า ฝันว่าน้องเพิ่นผู้ตายล่ะ เอาเนื้อมาเต็มตะกร้า มาเฮือนเพิ่น 50 บ้านเลขบ้าน
บ้านเลข 50 เลขที่เพิ่นน่ะ
50
โอ้
มันนี่ผู้เฒ่ามันก็เก้าหรือ 950 ก็เป็นได้นี่คือกัน
แม่นค่ะ หนูก็ว่าจัง
ฝัน พอแต่เลขออกยามมื้อ
ผู้เฒ่า เพราะว่าแม่ไหมก็เป็นผู้เฒ่าแหม เป็นผู้อุ้มแหม
เป็นผู้เฒ่า แล้วเพราะว่า โอ้ย คือยังฝันต่องวดดีแท้
ฝันต่องวดมันคิวแล้วแม่
ตกลงไป เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา ป๊าด ที่เขาตายแล้ว ลูกเขาตายแล้ว ว่าซั่น ยายนี่แล้วขึ้นมาพาดใส่บ่าซั่นนี่
ค่ะ
อันบักอันนี้หัวผัดมนมึงกึ่งอยู่นี่ที่หัว
โอ้ เห็นมนเลย เป็นเลขศูนย์เลย
ขนมนงามงาม กะมองอันตอดมุบมุบมุบอยู่เนาะ
เห็นฮอดกะมอง
เห็นฮอดกะมองหัวน้อยๆนั่น นั่นนะว่า
แม่ไหมนี่อายุเท่าใด แม่ไหมเป็นผู้อุ้ม
อายุเจ้าเท่าใดยายไหม
อายุก็สิ 76 แต่ว่า
76 76 นี่แหละ กับพญางบไปซ้ำกัน
93 92
92
92 ผู้อุ้ม แต่ว่าเฮาก็ตีเอาตัวนี้ละ แม่ตีนี่ก็คือ เฮาตีเป็นเลขสามตัว
950 ก็ได้
950 เนาะ คือหนูตีบ่ 950 หนูคิดว่าอยู่กับ
หัวกับหัวห้าหัวหก
หัวห้าหัวหก 950
แต่เดี๋ยวมึงเอ้ยกับน้องก็ถือเป๊ะอีก
แล้วก็ 60 เฮาก็จังกันไว้นำ
ซื้อแล้ว ยายซื้อแล้ว ติ เดี๋ยวนี้ 60
โอ้
80 60 86 68 นี่ซื้อแล้ว ได้มาซื้อว่าหัน
ซื้อแล้ว
50 ว่าหันนี่ ตัวละ 70 บาท ติ แล้วไปรัดว่าหัน
หรือว่าเด็กน้อยเฮาจะเอาหนึ่งใส่อยู่
อันหนึ่งใส่ เด็กน้อยมันเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
150 บ่
150 ก็ได้ 950 ก็ได้ สองตัวนี่แหละ บ้านนี้โงนหินก็บ่ใหญ่ได้ส่ำนี่ล่ะ ตกลงไป ป๊อกลงไป เอาขึ้นมาเลือดแดงจึ่งขึ่ง หัวมนมึงขึ่ง ยายนี่ก็เลยเอาขึ้นมาพาดใส่บ่าไหล่เนาะ
ตกลงปองว่าติ
ตกใส่โตโงนหินเลย
ตีก็ตีได้ส่ำนี้แหล้ว
เนาะ
คันบ่ว่าปองก็เป็นแปดอีกอะ ตีหลายมันก็สิไปหลายอีก
ตีหลายมันไปหลาย
เอาเนี่ย
คือยังฝันคักแท้สะดีเดี๋ยวนี้ ฝันมื้อเลขออก
เพราะว่าปองนี่หนูก็คิดอยู่ว่ามีแปด
แปดแล้วว่าปอง
คิดว่า
ปองกับแปดแล้ว 850 ก็ได้
มันก็สิตีได้เป็นสามตัว 850 นำ ว่าเป็นจังใด
เอาลงไว้อันตัว
มันบ่ตีง่ายคือของหันแล้ว ของหันตีง่ายดิ
โอ้ย อันนี้นะ เว้ามาเสียดายคัก เด็กน้อยก็หนึ่งเลยดิ เป็นหนึ่งอยู่เลยเด็กน้อยนั่น
เด็กน้อยเป็นหนึ่ง เป็น 15 ก็ได้ เด็กน้อยผู้ชายแม่นบ่
ผู้ชาย
นี่ล่ะให้เพิ่นตัดเล่นเอา 15 เพิ่นมักก็ได้แต่ว่าแม่ซื้อไว้นั่นโตใด
แม่น โตอัน
เอาแม่ซื้อไว้นำ
เอาซื้อไว้ 50 60 เออ
60
เออ
50 มีแล้ว
เออ เอา 60
60
กับอัน 8 อันกับอัน 68 นี่บ่
68 ซื้อไว้ เลขซื้อไว้ มันตีเป็น 60 ก็ได้นะ มันได้ไปเข้าอยู่
มันตัวเดียวกัน
เออ มัน เพราะว่าหัวห้าหัวหก
เออ หัวห้าหัวหกเขาตีนั่น
เห็นเป็นศูนย์ ศูนย์หม่องกล้องอยู่ว่าติ
มนต์หม่องกล้อง มนต์งามงาม เลือดออกแดงจึ่งคึ่งเนาะ ค่ะ มันคือวังหันดิเดี๋ยวนี้
จ้า มันสิมีโค้งสุดท้ายอีกอยู่ดอก แม่บ่ทันได้เสี่ยงแม่นบ่
บ่ทันได้เสี่ยง อันนี้ อันตัวนี้มันได้แต่มื้อเลขออก
เลขออก ตัวนี้คือได้มื้อเลขออกเด้อพี่น้อง
อัน 50 สาวก็ซื้อมื้อนี้ อันซุมนี้นี่
เดี๋ยวจังสิมีอีก คือต้อง แม่น ต้องฝันดี คันแม่นมันเข้าเนาะ
แม่น คันเข้า คือว่าหันแล้วบ่ ฝันว่าพรอยู่นี่ พร สูเป็นหยังบ่พรท่านี่ นี่พรอยู่นี่ นี่หมู่กับหมู่ยายนี่พรบักคักว่าหันก็ได้
ได้ถืกเลข
ได้ถืกเลข
ได้โชคดีเลขเข้านำ โอ้ บ่เสียดายหยัง เสียดาย
เนาะ
สามตัว
ยังว่า
<laughs> สามตัว 898 โอ้ แต่งวดนี้ก็ฝันจังซี่ก็ตีเอาคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจังมาฟังแม่เสี่ยงเลขอีก สิฝันดีบ่ แม่ซื้อไว้แล้ว ซื้อ 60 68 แล้วก็ 50
แม่น
50 ก็มีแล้ว แม่ซื้อไว้ สามตัวเท่านี้บ่แม่ซื้อ
สามตัว
ซื้อสามตัวเท่านี้แม่นบ่
บ่ได้ซื้อหลาย ซื้อส่ำนี้
มื้อนี้มันเป็นวันศีลพอ
วันศีล
มื้อแลงแม่ฝันดีก็
มื้อแลงนี่แหละ
โค้งสุดท้าย
เออ ก็สิเอาเลขกันเพิ่นมาเสี่ยงนำตัว เลขเสี่ยงของเพิ่นก่อนตัว แลงวันศีล คันว่าอันเพิ่นว่าสิให้เสี่ยงเบิ่ง
จ้ะ แต่ให้เพิ่นบอกให้เสี่ยงอยู่ดอก เพิ่นบอกให้เสี่ยงอยู่ เอฟซี ว่าให้เสี่ยงเบิ่งแหน่เด้อ แม่ไลเพิ่นฝันแม่น ว่าซั่นว่า เสี่ยงแน่
ลูกหลานเขากำลังมาถามเนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็มาถามคือกัน ก็ได้ทันได้ใส่ของเขาฟังดอกความนี้
จ้ะ มันฝันต่องวด
ความเนาะ นั้นความเด็กน้อยตกลงก้อนหิน
หรือว่าเอฟซีสิตีได้ตัวใดก็จั่งทักมาเด้อค่ะ
แล้วแต่ของเพิ่นจั่งทักมาตัว
อ่ะ ก็มีแค่นี้เนาะแม่เนาะ เพราะว่าแม่ก็บ่ทันได้เสี่ยงเลขเด้อค่ะพี่น้อง
บ่ทันได้เสี่ยงเลขเนาะ
แค่เพิ่นฝันต่องวด
ฝันต่องวด
แต่ว่าฝันต่องวดนี่ล่ะมันคิว เอาเพิ่นก็ฝันว่ามีแม่ไหม อุ้มลูกอุ้มหลานมาเนาะ
มานี่
แม่หยังก็อุ้มหลานมา
แม่ไผอะมา
แม่ไผ เป็นเอื้อยหมู่บ่
เอื้อยหมู่ผู้นั้นน่ะ
แล้วเอามาเล่นเลยตก
ตกป่อง ถืกโงนหิน
ถืก
หัว ก้อนหิน ถืกอันน้อยๆ ถืกโงนหิน
หัวก็เลยแตก เป็นวงกลม เป็นมน
มองเกิงอยู่เนาะ
มองกล้องอยู่พี่น้อง แล้วก็เห็นฮอดกระหมองตอดอยู่ ตอดอยู่ มึบๆ อยู่ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่า พี่น้องตีจังใดก็จังทักมา แต่ว่าแม่เพิ่นตีกับแอดนี่ล่ะตีนำกันก็คือ 950
150
150 เด้อพี่น้อง
เด็กน้อยมันเป็นหนึ่งก็ติ ไอ้ทางแอดมันสิตีคือกันบ่
จ้า แล้วแม่สิเน้นตัวใดให้เพิ่นค่ะ
ก็สิเน้น 50 ซุมนี้ตัว 50 นี่ตัว
เนาะ 50 นี่เนาะ 50 คือหนูนี่ หนูคิดว่าอยู่นะ
ต้อง 50 นี่ตัว เพราะว่าเฮือนนั่นน่ะสิ้นมากะบ้านเลขที่ 50 มันเข้ากัน
จังซั่นแล้ว
หากรก็ถืกบ่คัก พากันถืกตั้งว่าเป็น 9,000 พุ้นเด้ อันวังลาวผันหากรนั่น
เอ้า พี่น้อง มีผู้ฝันว่าเฮือนหลังหนึ่งเอาเนื้อมาเต็มเฮือน เฮือนหลังนั้นกะ
อา บ้านนี่แหละ
เลขที่
อาพี่น้องกันนี่แหละ
เป็นอา
เขาอันซื้อบ่เป็น เขาก็เลยมาพี่นางมาตีเบิ่งก็ดู ข่อยผันเมื่อคืน
บ่ได้ตีแล้ว เอาบ้านเลขที่
เอาบ้านเลขที่เลย ยายก็เลยเอาบ้านเลขที่
เข้ากันเลยบัด
มันเลยเข้ากัน
เอาพี่น้อง เน้นๆ เลย 50 เด้อพี่น้องเด้อ
เอาว่าเนื้อเต็มเข่งบักใหญ่เนาะ
โอ้ หรือว่าเพิ่นสิได้เลขมายามนั้นจังถามเพิ่นเนาะ
ยังถามเพิ่น
เอาพี่น้อง กะความฝันแม่กะมีแค่นี้นะคะ กะขอขอบคุณแม่ที่ให้แนวทางนะคะ
ให้มันเฮงๆ ปังๆ ให้มันเข้าอีกตัว
แม่นเนาะค่ะเนาะ
ทั้งแอดอัน <laughs> มีกำลังใจอีกได้ ซื้อได้นำกันตัว
ค่ะ
อันนั้นก็คือโทษยายก็ส่งมาตัว
เออ แม่นเนาะค่ะเนาะ เอาพี่น้อง อ่ะ กะจังซี่ล่ะค่ะ เพิ่นกะเน้นๆ นี่ล่ะค่ะ 50 เพราะว่ามันไปชนกันกับบ้านที่เพิ่นฝันว่าได้เนื้อเต็มเฮือนนะคะพี่น้อง
มันโทมกัน
50 ค่ะพี่น้อง โอ้ 08 ก็ซื้อแม่นบ่
08 06 05 68 เท่านี้แล้วบ่ สี่ตัวนี่บ่
แม่ซื้อไว้เพิ่มมาอีกคือ 08 เด้อค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าแม่ว่าอันนี้เพิ่นฝันแต่ต่องวดเด้อค่ะ ฝันต่องวดเพิ่นบ่ทันได้เสี่ยงนะคะ เพิ่นเฮาก็สิซื้อนะคะพี่น้อง เอาโชคโชคหมานหมานกับแม่ไลในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 นะคะ พี่น้อง เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ คลิปนี้ขอสวัสดีค่ะ